ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาสอนการใช้งานเขียนโปรแกรม Sensor Color Dot Matrix ตัวนี้นะคะ ค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็จะมีตัว Armbit Extension Board นะคะ หรือว่าบอร์ดเสริมนะคะ จากเซต PowerBrick ten in one Kit นะคะ ก็จะมีตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะอาจจะเป็นบอร์ด Microbit นะคะ อันนี้ค่ะ Sensor Color Dot Matrix นะคะ หรือว่าเป็น Sensor อาร์ จี บี ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นฐานนะคะ ค่ะสายที่เราต้องใช้นะคะมีสองแบบค่ะ เป็นสาย power นะคะ กับสายเซนเซอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราเสียบสายมอเตอร์นะคะ ด้านนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เสียบที่ด้านหลังนะคะ สังเกตได้ว่าตัว PowerBrick นะคะ จะมีบอกว่าตัวไหนเป็นพอร์ตอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะเสียบพอร์ต power ข้างบนค่ะ นี่นะคะ อย่างนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เสียบ Microbit ไปที่ด้านหน้าเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัว Color Dot Matrix Sensor เนี่ยค่ะ จะมีพอร์ตบอกข้างหลังว่าตัวนี้เป็น in นะคะ ตัวนี้เป็น out ค่ะ เราจะเสียบที่ in นะคะ นี่อย่างนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเชื่อมกับพอร์ตหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเขียนโปรแกรมกันเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของโปรแกรมกันเลยนะคะ คำสั่งแรกที่เราจะต้องใช้นะคะ อยู่ในตัว PowerBrick ค่ะ คำสั่งคือตัวนี่ค่ะ เราจะเริ่มไปที่ตัว อาร์ จี บี นะคะ Connect Port ค่ะ Connect Connect นะคะ ไปที่พอร์ตหนึ่งนะคะ อาร์ จี บี Connect ไปที่พอร์ตหนึ่งค่ะ คำสั่งต่อไปก็คือ Show Rainbow นะคะ นี่ค่ะ Show Rainbow from หนึ่งถึงสามร้อยหกสิบ นะคะ อย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ คำสั่งต่อไปค่ะ เราจะใช้นี่ค่ะ คำสั่ง rotate pixel นะคะ นี่ค่ะ rotate pixel หรือเป็นการเปลี่ยน pixel นะคะ เปลี่ยน by หนึ่งนะคะ หรือว่าเปลี่ยนไปเพิ่มไปทีละหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นนะคะ คำสั่งต่อไปนะคะ ก็จะเป็น อาร์ จี บี show ค่ะ ก็คือโชว์ค่าหรือว่าแสดงผลออกมานะคะ คำสั่งสุดท้ายค่ะ เราจะหน่วงเป็นเวลา หนึ่งร้อย millisecond นะครับ หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วิค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนโปรแกรมกันนะคะคำสั่งแรกค่ะกำหนดพอร์ตนะคะ เป็นพอร์ตหนึ่งคำสั่งที่ สอง นะคะ ให้โชว์ rainbow นะคะ ตั้งแต่หนึ่งถึงสามร้อยหกสิบ เลยค่ะ ไฟก็จะเปลี่ยนสีเป็นสายรุ้งอย่างนี้ค่ะคำสั่งต่อไปนะคะ เปลี่ยนค่าสีเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะ แล้วก็ อาร์ จี บี show ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคำสั่งหน่วงเวลา ศูนย์จุดหนึ่ง วินะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของผลลัพธ์กันเลยค่ะ
ค่ะในส่วนของผลลัพธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากการกดปุ่มก่อนนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเปิดสวิตช์นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นผลลัพธ์นะคะ เราเขียนโปรแกรมว่าให้ตัว Color Dot Matrix เนี่ยค่ะ แสดงผลเป็นค่าสี rainbow นะคะ หรือว่า สามร้อยหกสิบ นั่นเองนะคะ มันก็จะเปลี่ยนค่า rainbow ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะมีคำสั่ง rotate นะคะ หรือว่าเปลี่ยนค่าสีทีละหนึ่งนะคะ อย่างนี้ค่ะ มันก็จะค่อยๆ เปลี่ยนเฉดสีไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ